ครับผมอยู่ที่จุดชมวิวนะครับ ตำบลเกาะยอนะฮะอำเภอเมือง สงขลานะฮะ ก็ทาง
มาตรงไหนอะไรก็อยู่ตั้งเดี๋ยวจะสั่ง
น้ำลดลงเยอะ
ก็เป็น ตรงนี้มันอะไรครับเนี่ย เลี้ยงอะไรฮะหอยอะไรฮะ
ปลาบูครับปลาบู
อ๋อปลากระพงนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นกระชังนะฮะ
ในกระชังเลี้ยงกระชังหมดเลยครับอาจารย์
กระชังปลากระพง แล้วถ้าไกลๆไกลๆอะไรฮะ
ที่แดงใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิด พื้นถิ่นที่นี่เขาเรียกไซนั่ง
ใส่นั่ง
คือเดี๋ยวพอตอนเย็นเนี่ยเขาจะ
ไปนั่ง
ครับ เขาจะมาลงแล้วเขาจะใช้ตะเกียงแขวนไว้ เพื่อ
ครับ
ดักกุ้งดักปลาเงี้ยอาจารย์แต่ส่วนใหญ่คือที่เขาดักเขาต้องการเอากุ้ง เพราะปลามันก็มีปลาตัวเล็กๆตัวใหญ่ไม่มี
อืม
ฮะ
อ๋อคือ
คือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นกุ้งทะเลพวกกุ้งครับ
เอาเรือออกไปก็ไปดูว่าติดไหม
ไม่ฮะไปแล้วก็ที่หย่อนอันนั้นลงไปในน้ำเสร็จก็
อ๋อหย่อน
อ่ะแล้วก็เอาตะเกียงแขวนไว้ตอนเช้าก็ไปยกขึ้น
อ๋อตอนเช้าคนก็จะไปยกขึ้นหูเยอะมากเลย
ครับ เป็นล้านอาจารย์นะทะเล
เหมือน คล้ายๆเป็นไซ
ครับเป็นไซนั่ง
นั่งอ๋อไซนั่ง โหมีทั้งไซมีทั้งกระชัง นะครับ
นี่น้ำลงเยอะเลยครับ
อันนี้ไซนอนไหมฮะถ้าอย่างเงี้ย
ไอ้นี่มันอยู่น้ำตื้นก็ต้องครับต่าง
อาจารย์
ก็
อย่าพิงนะครับมันไม่ค่อยแข็งแรง
อ๋อโอเคครับ
มัน
นี่ นะฮะจุดชมวิวครับสวยงาม